จะมาสอนวาดรูปคนนะคะ เริ่มจากแรก นี่ก่อน แล้วก็ โอเคนะคะ มันก็ทำอีก อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็ ทำอีก โอเค แล้วก็อย่างนี้เลย คาบต่อไปแล้วก็ทำคิ้ว อีกแฉกหนึ่ง โอเคนะคะ แล้วก็ นี้ต่อ อย่างนี้ แล้วก็อีก โอเคนะคะ แล้วก็ต่อไป จมูก แล้วก็ทำปาก นะคะ โอเค แล้วก็ อย่างนี้ ผมสั้นหรือว่าจะเป็นผมยาวก็ได้ หนูก็จะทำผม สั้น แล้วก็ต่อไปคอ โอเค แล้วก็สร้อยคอ ค่ะ แล้วก็ต่อไปเสื้อ โอเคนะคะ แล้วก็ต่อไปมงกุฎ ก็ทำจุดจุด จุดซ้าย แล้วก็จุดเล็ก กับจุดใหญ่ โอเค แล้วก็ต่อไปทำผมดำ โอเค นี่นะคะ เสร็จแล้ว ให้เท่าไหร่คะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ